มาตราหนึ่ง ในประมวลกฎหมายนี้ ที่ดินหมายความว่า พื้นที่ดินโดยทั่วไปและให้หมายความรวมถึงภูเขา ห้วย หนอง คลอง บึง ลำน้ำ ทะเลสาบ และพื้นที่ชายทะเลด้วย สิทธิในที่ดิน หมายความว่า กรรมสิทธิ์ และให้หมายความรวมถึงสิทธิครอบครองด้วย ใบจอง หมายความว่า หนังสือแสดงการยอมให้เข้าครอบครองในที่ดินชั่วคราว หนังสือรับรองการทำประโยชน์ หมายความว่า หนังสือรับรองจากพนักงานเจ้าหน้าที่ว่าได้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินแล้ว ใบไต่สวน หมายความว่า หนังสือแสดงการสอบสวนเพื่อออกโฉนดที่ดินและให้หมายความรวมถึงใบนำด้วย โฉนดที่ดิน หมายความว่า หนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินและให้หมายความรวมถึงโฉนดแผนที่ โฉนดตราจอง และตราจองที่ตราว่าได้ทำประโยชน์แล้ว การรังวัด หมายความว่า การรังวัดปักเขต หรือการทำเขต หรือการคำนวณการปักเขตเพื่อให้ทราบถึงแนวเขตของที่ดิน หรือทราบที่ตั้งและพื้นที่ของที่ดิน ทบวงการเมือง หมายความว่า อนุหนึ่ง ราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค หรือราชการส่วนท้องถิ่น อนุสอง หน่วยงานอื่นของรัฐซึ่งไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ คณะกรรมการที่ดิน หมายความว่า คณะกรรมการจัดที่ดิน พนักงานเจ้าหน้าที่ หมายความว่า พนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติการตามประมวลกฎหมายนี้ หรือพนักงานอื่นซึ่งรัฐมนตรีได้แต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามประมวลกฎหมายนี้ รัฐมนตรี หมายความว่า รัฐมนตรีผู้ซึ่งรักษาการตามพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน หรือประมวลกฎหมายนี้